กอล์ฟอาชีพสตรีไทย แอล พี จี เอ ทัวร์ในปีนี้มีนักกอล์ฟสาวสวยตอบรับร่วมแข่งขันมากมาย หนึ่งในนั้นคือน้องแพรว ภัทราพร ศรีภัทรประสิทธิ์ เจ้าของฉายานักกอล์ฟนางงาม ที่เพิ่ง turn pro เป็นนักกอล์ฟอาชีพมาไม่นาน เข้าร่วมดวลวงสวิงด้วย สำหรับน้องแพรว ภัทราพร ถือเป็นหนึ่งตัวอย่างของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถครบเครื่อง ทั้งเรื่องความสวยความน่ารัก สมกับเป็นเจ้าของตำแหน่ง Miss Tourism World Thailand สองพันยี่สิบ และ Miss Teen Thailand International สองพันสิบสี่ และยังมีดีกรีเป็นนักกอล์ฟเยาวชนตัวแทนทีมมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นมิชิแกน สหรัฐอเมริกา การก้าวขึ้นมาเป็นนักกอล์ฟอาชีพ แม้ว่าวันนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่น้องแพรว ภัทราพรก็ยังไม่ย่อท้อตั้งใจฝึกซ้อมและลงแข่งขันอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาฝีมือตัวเอง แต่เมื่อว่างเว้นจากการแข่งขันก็ยังแบ่งเวลาไปปฏิบัติหน้าที่ด้านนางงาม ทำประโยชน์ให้กับสังคมควบคู่กันไปด้วย
ค่ะก็สำหรับแพรวแล้วตอนอยู่อเมริกาก็มีทั้งสองเรื่องก็คือเล่นกอล์ฟแล้วก็เรื่องเรียนซึ่งแพรวก็ต้องแบ่งแยกเวลาให้ถูกต้องเอ่อให้โฟกัสในจุดที่เราอยากจะโฟกัสในเวลานั้นๆก่อนสมมุติว่าถ้าเราเรียนอยู่ก็เอาเรียนให้เต็มที่เวลาอยู่ในสนามกอล์ฟก็เล่นกอล์ฟให้เต็มที่ค่ะก็เช่นได้เช่นเดียวกันนะคะเวลาแพรวอยู่ที่เมืองไทยพอได้ตำแหน่งเป็นเอ่อนักกอล์ฟนางงามฉายาเป็นนักกอล์ฟนางงามก็คือเรื่องของนางงามการช่วยเหลือสังคมเราก็ยังทำต่อเนื่องนะคะแล้วก็เวลาซ้อมกอล์ฟก็ซ้อมเต็มที่แล้วก็จะแบ่งแบ่งวันถ้าเกิดสมมุติอาทิตย์นี้มีงานสามวันเราก็แบ่งกอแบ่งมาเล่นกอล์ฟอีกสามวันอย่างเงี้ยค่ะอีกหนึ่งวันก็ต้องอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยค่ะ
สำหรับไทย แอล พี จี เอ ทัวร์ยังเดินหน้าจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องในรายการต่อไปที่สิงห์ปาร์คขอนแก่น ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สอง กันยายนนี้ มาตามลุ้นตามเชียร์นักกอล์ฟนางงาม น้องแพรว ภัทราพร ศรีภัทรประสิทธิ์ ให้ประสบความสำเร็จ คว้าแชมป์ได้สักครั้ง นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพ เจษฎาเถื่อนเฉย รายงานครับ